สวัสดีนะคะ วันนี้จะพามาดูลูก ดอก ผลที่เขาเอาไปทำหมักเบียร์นะคะ นี่นะคะ จะเป็น ดอกแบบนี้นะคะ เขาชื่อดอกฮอปนะคะฮอป นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะจะเป็นเถาของมันนะคะ นี่นะคะ มีขึ้นเต็มเลยนะคะ มันจะเป็น ไม้เลื้อยนะคะ นี่นะคะ จะขึ้นเต็มเลยนะคะ มันก็จะมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเป็น ยานอนหลับได้นะคะ เขาก็มันจะมีสาร ที่ เอาไปต้ม กินเหมือนชานะคะทำเหมือนชานะคะ ได้ ก็จะเป็นยานอนหลับ ได้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมี อันนี้มันขึ้นเองธรรมชาตินะคะ เขาไม่ได้ปลูกนะคะ มันจะอยู่ข้างรั้วข้างถนนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นเถาใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นไม้เลื้อยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเถาใหญ่ เป็นไม้เลื้อยนะคะ นี่ค่ะ เถามันนะคะ